Hej! <laughs> Idag jag ska äta den Thai frukt. Jävla gott. Det är durian. Jag tycker om mycket. <laughs> เจ้าวันนี้จะมากินทุเรียนส่งท้ายนะคะ จะกลับบ้านแล้ว หนึ่งถาดนี้นะคะ มีอยู่สามพูใหญ่ๆกับอีกหนึ่งพูเล็กๆ พันบาทค่ะ ต้องกินให้หนำใจ Allt här kostar ett tusen baht. Det är jättebra pris. Och sen jag ska börja äta nu. กินแล้วนะเจ้า แล้วก็ต้องปิดมันนะคะ เพราะว่าเขาเหม็นกันเจ้า เหม็นก็ <laughs> จ้างเขาแล้วเนาะ เราจะหอม <laughs> เบรนูดา อืม มีเกล็ดเกิด <laughs> กินกำน้อยกำน้อย เดี๋ยวมันจะหมดนะคะ Äta lite lite, det är jättegott. อืม ลำขนาดเลย เมืองนอกแปงขนาดเลยนะเจ้า หนึ่งแก่นนะ ไหนละนิดหน่อย ราคาร้อยกว่าโครน <laughs> หนึ่งโครนก็สามบาทนะคะ เป็นราคาเท่าใดนี่ น่าจะประมาณสี่ร้อยได้ สี่ร้อยบาทต่ออันเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นต้องกลับมากินที่เมืองไทย <laughs> เมืองนอกก็กินอยู่ แต่ว่ากินน้อยๆนะเจ้า ประหยัด <laughs> Mycket gott, mycket gott. ลำเจ้า <laughs> ดูหน้าข้าเจ้าก่อนเนาะ บานออกบานออก <laughs> เดี๋ยวไปลดความอ้วนที่เมืองนอกนะเจ้า Mycket gott, jävla gott. Hejdå.
ซูเปอร์มาร์เก็ต
โอเค
มันเยิ้มออกมาเลยอ่ะ
มาได้เรื่องอ่ะรถดินน่ะ
มันเยิ้มออกมาเลยอ่ะ
มาเยิ้มเนาะ
ตอนนี้หมูกรอบ
เนี่ยไม่ได้ไปดูกับแกแหละแกะลิ้น
<laughs>
ค่ะ คลิปนี้ก็ทำขึ้นเพื่อ อาสนองนีดความต้องการอยากกินอาหาร
อืม
ผลไม้
เออ
ของหวานของเมืองไทยเยอะแยะมากมายนะคะ ยังไงก็ ฝากขอบคุณที่รับชมนะคะ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามมาดามอ้อนแอนให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย
นี่เดี๋ยวกันเนาะ
นี่บอกโอวันป่องเนี่ย อ๋อให้ไปแก่นล่ะ
คือประภาพไปแกน
หวานก็ว่าส้มโอ้
<laughs> ไม่รู้ วิธีการโบะบะโอบายคุณยายสานะเจ้า <laughs>
ออกแห้งมันยังแบบบิดแล้วเปิ้นเนี่ย แล้วแล้วกันมา
แล้วแล้วนะคะ แล้วก็กินได้เลย
มัน